สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมเอาพระหลวงพ่อเงิน รูปหล่อพิมพ์นิยมบีเอ่อพิมพ์ที่มีมือรองนั่งนะครับ มารีวิวฝากเพื่อนๆกัน เอ่อขอใช้เวลาตรงนี้ไม่นานนะครับเพื่อนๆพูดรวบๆไปเลยว่าพระองค์นี้ผมเพิ่งได้มาและก็ได้มากับน้องท่านหนึ่งที่อยู่ใน ในเว็บไซต์นี่แหละครับก็ได้มาในราคาที่ไม่สูงก็เอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ผมเห็นว่ามีเนื้อหาสาระนะครับ เนื้อหาและก็มีความเป็นไปได้ ถ้าเรารู้อย่างอาจารย์หลายๆท่านพูดถึงนะครับ ประเด็นที่หนึ่งครับธรรมชาติมาก่อนในพระ รูปหล่อจะเห็นว่าพระองค์นี้พอผมล้างเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อจะมีสามสี ก็คือมีเหลืองอมเขียวอมแดงถูกไหมครับ ว่ากันว่าเนื้อที่เกิดขึ้นสีแดงนี่จะจะเป็นกระแสของทอง เอ่อเนื้ออมเขียวก็เป็นพระ ที่เป็น หลักของหลวงพ่อเงินอยู่แล้ว ถ้าเหลืองอมเขียวด้วยก็จะเป็นอะไรที่ ดึงดูดใจเลย แต่ว่าที่ผมจะให้ดูนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น ลักษณะองค์โดยรวมของพระครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตารอยยิ้มคาง ถ้าดูกลางวันที่ผมไลฟ์เนี่ยก็ยังไม่เห็นภาพชัดแต่ถ้าดูกลางคืนจะมีเรื่องของแสงเงา ก็จะเพิ่มความชัดเจนให้เรามากขึ้น ประกอบกับถ้าเราเปิดแฟลชหรือเปิด แสงที่อยู่ในโทรศัพท์ด้วยเนี่ยเราจะเห็น จะเห็นทุกอย่างที่เราอยากเห็นนะครับเช่นสามนิ้วของจีวรที่ ที่ว่าว่าเป็นเป็นจุดจ่ายตังค์หรือจุดปราบเซียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็ ก็จะเห็นว่าพระองค์นี้ก็มีครบนะครับสามนิ้วจีวรที่วิ่ง ที่วิ่งเข้าไปติดคตินี่ชัดเจนมากมือรองนั่งถูกต้องครับ วงแขนถูกต้องครับ แขนมีมีข้อแขนแล้วก็มีการงอของข้อแขน ริ้วจีวรซ้ายขวาหน้าอกถูกต้องครับหูตาจมูกปาก เป็นอะไรที่ถูกต้องครับใต้ฐานครับ ใต้ฐานตรงนะครับ ใต้ฐานตรงทุกอย่าง ทุกอย่างเหมือนจะถูกต้องทุกอย่าง อันนี้ผมไล่มาให้ดูเพื่อนๆได้ดูทีละอย่างนะครับด้านหลังก็จะเป็น เป็นริ้วของจีวรซึ่งตรงนี้ทำยากที่สุดนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ทำยากจะเห็นว่าสาม สามซี่ของจีวรด้านบนเนี่ยม้วนเข้าไปในหลังของหลวงพ่อนะครับอันนี้จะทำยากมากถ้ามองนี้จะเห็นมุมเลยว่านี่ ลักษณะสะโพกแล้วก็ลักษณะ ลักษณะข้อแขนที่ จีวรนี่จะตรงเข้าไปใต้ข้อแขน แม่พิมพ์เนี่ยถูกต้องนะครับเพื่อนๆอ่าทองนี่กระจายทั่วองค์ครับสีแดงเนี่ยกระจายทั่วองค์แบบธรรมชาติผมเชื่อว่าไม่ใช่น้ำยาล้างเล็บนะครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องพิสูจน์อย่างอื่นแล้วเพราะว่าวันนี้ผมก็ ใช้วิธีการล้างของผมซึ่ง พระบางองค์หรือพระเนื้อหาไม่ถึงเนี่ยจะทนไม่ได้นะครับ จะไม่เห็นภาพแบบนี้ก็จะคงจะกลายเป็นสีทาเล็บหรือว่า ลอกออกมาเหมือน พระทั่วไปทั่วไปที่ผมเลยล้างหลายๆองค์ ก็ทุกองค์ผมก็จะทำคลิปแบบนี้แหละครับเพื่อนๆปลายคลิปแล้วครับเดี๋ยวสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ